สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะเจอกันอีกแล้วอีกแล้วกับ Tati Tarot พูดคำว่าอีกแล้วนี่เหมือนอัดคลิปบ่อยเลยเนาะเพราะว่า <laughs> หลังๆนี่คลิปหายไปหลายวันเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะใช้คำว่าอีกแล้วเพราะว่าเราจะพยายามพยายามพยายามพูดแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ก็คลิปก็ยังขาดขาดอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จะพยายามให้มากขึ้นในการหาเวลาอัดคลิปเพราะบางทีเราก็ขี้เกียจด้วยบางทีก็มีเวลาว่างแหละแต่ว่าขี้เกียจเนาะวันนี้คลิปในวันนี้จะเป็นคลิปในหัวข้อแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะหยิบไพ่มาเจออะไรก็ไปตามนั้นเลยแล้วก็อีกอย่างที่จะต้องขอแจ้งไว้ก่อนเลยก็นะคะ บุคคลท่านใดที่มาดูคลิปเพราะเรื่องส่วนตัวนะคะย้ำเรื่องส่วนตัวปัญหาส่วนตัวเรื่องความรักส่วนตัวต่างๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสังคมใดๆเลยแล้วคุณมาดูเสร็จแล้วคุณก็มาเขียนด่าคนทำคลิปว่าขอร้องอ่าไม่ใช่ขอร้องอันนี้พูดเพราะไปใช้คำว่าด่านะคะด่าว่า น่ารำคาญ ไม่ต้องพูดเรื่องส่วนตัวเข้ามาปนเอาแค่ดูดวงอย่างเดียวแล้วก็ออกคำสั่งบราบราบรา คนประเภทนี้ไสหัวไปไกลๆนะคะ เราไม่ต้องการพลังงานเหล่านี้เข้ามาอยู่ใกล้พื้นที่ของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ คุณมาดูคลิปเราเพราะเรื่องส่วนตัวแต่เวลาที่เรามาชี้แจงว่าเช่นเราไม่ว่างเลยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือแม้แต่กระทั่งอธิบายเรื่องพลังงานให้ฟังก็มาด่าเราว่าเราพูดเรื่องส่วนตัวทั้งๆที่เงินก็เป็นเงินส่วนตัวของเราที่เราซื้อไพ่มาอ่านแล้วก็ไพ่สำรับนี้นะคะเราจะให้ดู ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะเราไม่ได้ขอใครเลยเราเอาตังของเราซื้อเองเพราะฉะนั้นแล้วมันคือ ส่วนตัวทั้งหมดเลยกล้องเราก็ซื้อมา บวกกับอุปกรณ์แกดเจิตต่างๆในราคา เจ็ดแปด หมื่นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากให้มันเป็นส่วนตัวมากจริงๆเสียตังค์ไปดูส่วนตัวหรือไม่ก็ถ้าจะเป็นคนที่ขี้รำคาญเบอร์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ไปซื้อไพ่มาอ่านเองเพราะเราเบื่อมากเราเคยแจ้งไปแล้วว่าติชมอย่างหนึ่งด่าอย่างหนึ่งหมิ่นประมาทอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น เราเคยบอกไว้แล้วถ้าใครเอารถทัวร์มาจอดนะคะเอารถทัวร์มาจอดเราก็จะให้ ผู้ช่วยของเราไปเก็บตังค์เพราะฉะนั้นพูดจริงทำจริงนะจ๊ะที่รักเราบอกแล้วว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินเราทำคลิปเล่นๆสนุกสนุกเพราะเราไม่อยากเบื่อเพราะฉะนั้นแล้วที่เรายังทำอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าคนน่ารักน่ารักมันมีเยอะกว่าแต่ที่เราจะต้องออกมาเตือนเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้อยากได้เงินของใครในรูปแบบที่ว่าต้องขึ้นลงขึ้นศาลเพราะมาหมิ่นประมาทเราอยู่เรื่อยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะชื่อของเราคือไทนี่ไม่ได้ชื่อแจนไม่ได้ชื่อส้มแล้วก็อีกคนนึงจำชื่อไม่ได้ นะคะ ชื่อไทนี่นะคะ ชื่อไทนี่เนาะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นคลิปของเราดีกว่าว่าวันนี้ไพ่เขาอยากจะบอกอะไรเราบ้างนะจ๊ะ ค่ะ มา ดูสิว่าไพ่ในวันนี้จะบอกอะไรกับเรานะคะ วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้า เลย ตื่นขึ้นมาอัดคลิปเพราะว่าตอนบ่าย จะต้องเข้าออฟฟิศไปประชุม เมื่อคืนนอนเยอะมากนะคะ ตื่นขึ้นมาสดใสซาบซ่ามาก แล้วก็หวังว่าพลังงานที่ทำคลิปในวันนี้จะดี ปรากฏว่าก็ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้ว การนอนหลับพักผ่อนที่ดี ก็คือการนอนให้เต็มที่นั่นเองนะคะ นานๆจะเกิดขึ้นกับเรานะ บอกไว้ก่อนเลย <laughs> อันนี้คืออวดนะ ใครตามเราใน Facebook ส่วนตัวจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยหลับค่อยนอน เนาะ อ่ะ Five of Swords เนี่ย พอไม่ได้นอนปุ๊บสมองพังนะคะ นอนเยอะๆ พักผ่อนมากๆ แล้วเวลาหลับนะคะ ปะพยายามทำให้สมองหลับด้วย อย่าคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะเนาะ เราจะเป็นคนที่ชอบคิดเรื่องงาน เราก็จะเครียดอยู่ตลอดในหัว เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบเรานะคะ โอกาสที่จะอายุสั้นมีเยอะเนาะ อ้าว Six of Pentacles Reverse นี่ไง ทำร้ายร่างกายตัวเองเยอะเหลือเกิน ไม่เอา อย่าไปคิดมาก อะไรที่มันแก้ไขปัญหาหรือเคลียร์จบไปแล้วให้มันจบไปนะคะ Seven of Cups เนี่ย ดราม่งดราม่าอะไรก็ไม่ได้ว่าจะมีนะเนี่ย <laughs> แต่ถ้าจะเป็นคนที่ชอบคิดโดยนิสัย ว่าไปเราก็แนะนำคนอื่นเราก็คิดเยอะๆนะ ไม่ได้คิดเรื่องใครเลยนะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องงาน ซ้ำอยู่นั่นแหละ แล้วก็ Page of Pentacles นั่นไงว่าแล้ว สมองมีแต่เรื่องงานคุณขาพักบ้าง พักบ้าง <laughs> ให้สมองมาได้หายใจบ้างเนาะ เนี่ยเราบอกแต่คนอื่นจริงนะ เราอะภูมิตกซ้ำซากซ้ำซาก ไม่ไหว อ้าว แล้วก็ Ten of Swords เนี่ยค่ะ ไพ่ออกมาชัดมากเลยคุณวันนี้ว่าปัญหาคุณไม่ค่อยมีเลย แถมไม่มีด้วยซ้ำ มันไม่ใช่แค่ไม่ค่อยมีนะ อาจจะไม่มี แต่คุณเป็นประเภทที่ว่ารอบคอบจัด รอบคอบจริงๆ คิดซ้ำคิดซ้อน คิดซ้ำคิดซ้อน เอ๊ะ หรือว่ามันจะอย่างนั้น มันจะอย่างนี้ มันจบแล้วค่ะ ปล่อยให้มันผ่านไป โอเค โอเคนะ โอเค แล้วถ้าวันนี้เราอัดคลิปได้ตามเป้าที่เราทำได้แล้ว ที่เวลาเหลือนิดหน่อยนะคะ เพราะเราดูนาฬิกาแล้วตอนนี้มันเพิ่งสิบกว่า สิบ สิบโมงนิดหน่อย เราจะอัดคลิปสั้นๆให้ จะได้มีคลิปไว้ดูเยอะๆสำหรับคนที่อยากฟังเสียงเราจริงๆเนาะ อ่า มาแล้วก็ The Lovers Upright คุณคะ ตัวคุณมีทางเลือกเยอะมากๆเลยในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องงาน นี่ Two of Swords แต่ไม่เลือกเอง <laughs> เก็บมันไว้หมดแล้วก็มาคิด ประมาณว่าบางครั้งนะคะ การที่เรารอบคอบมากไป มันทำให้เราเสียโอกาส มา Ace of Pentacles Reverse มีแต่เรื่องงาน ไม่พักบ้าง สมองนะพักหน่อยค่ะ อืม The Knight of Wands Knight of Wands upright ดูเหมือนคุณจะเป็นคนที่ hyper active มาก นอนหลับแต่หลับก็ไม่เต็มที่หรอกเพราะว่าสมองคือ hyper สุดเลย คิดเรื่องงานนั่นนี่นั่นอยู่ในหัววนไปวนมาวนมาวนไป กว่าจะได้หลับอีกทีว้ายตีสี่แล้วเหรอนี่ นอนตั้งแต่หกทุ่ม เที่ยงคืน มาตื่นยังไม่ใช่มาตื่นสิ รู้สติอีกทีคิดนั่นคิดนี่ไป ดึกมากซะแล้ว ดังนั้นแล้วนะคะ เบาๆ นะ ไปพักสมองก่อนนะตอนนี้เลยนะคะไพ่บอกคุณว่า ถ้าคุณพักมันลงนะ โอกาสที่คุณจะได้ไอเดียใหม่ๆ ในการทำมาหากิน หรือแม้แต่กระทั่งถ้าคิดเยอะเรื่องความรักนะ ปล่อยวางบ้างให้โอกาสคนใหม่ ๆ ได้เข้ามา เพราะสิ่งที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้เลยคือคุณมัวแต่กอดอดีตไว้อย่างเงี้ยแน่นเลย อดีตอย่าไปจากฉันนะจะอดีตเฮงซวยแค่ไหนก็อย่าไปอยู่กับฉันก่อน ประมาณนี้ แต่ข้อดีของเราก็คือเราคิดเยอะก็จริงนะ แต่เราจะไม่กอดอดีตไว้ ไม่กอดนะ แต่แย่กว่านั้นอีกคืออะไรรู้ไหม ให้มันมานอนข้างๆเลย <laughs> หนักกว่าอีก แล้วมันก็กลายเป็นเงาที่ตามตัวไปเราทุกตามตัวเราไปทุกที่ ดังนั้นถ้าคุณแค่เลิกกอดเขาก็ไปจากคุณได้อดีตนะแต่ของเรามันเป็นเงาตามเลย อย่าทำให้มันเป็นเหมือนเรามันแย่ เพราะฉะนั้นอย่าดื้อนะคะ เราเป็นคนที่หัวดื้อเราเคยบอกไปแล้ว อ่ะมาหน้าจุดนี้เลยคุณคะ มันมีใครใหม่ ๆ ดีๆ เข้ามาจ่อในชีวิตคุณมากเลย รวมไปถึงการงานด้วยนะไพ่การงานก็โอเคมาก แต่ที่มันเป็นไปณตอนนี้มันไม่ได้เริ่มต้นใหม่เป็นเรื่องเป็นราวสักที ต่อให้เริ่มต้นใหม่ไปแล้ว มันไม่ได้ดีมากมายสักทีนั่นเป็นเพราะอะไรเอ่ย นั่นมันเป็นเพราะว่าตัวคุณก็ไม่ยอมปล่อยสิ่งที่มันจบแล้วให้มันจบไป คุณยังดึงรั้งสิ่งที่มันจบแล้วไว้อยู่เลยอย่างที่บอกไปอดีตอย่าไปอดีตกลับมาก่อน อืมกับคนที่ไม่ได้คุยกันแล้วเหมือนกันก็ยังอะไรอาวรณ์อยู่ อุ้ยไม่ได้แล้วล่ะต้องเสียตังค์ไปดูดวงสักสามร้อยกันอ่ะดูสองคำถามก็ได้สองสองข้ออืมหรือเอาจะยังไงดีตายแล้วคิดไม่ตกเขายังรักเราอยู่แน่เลย แต่เขาไม่คุยกับเรา รักกันยังไงรักไม่คุย มีมีจริงแต่น้อยมาก น้อยจริง ๆ ค่ะ ไอ้ที่ไม่คุยส่วนใหญ่คือไม่รัก อืม แต่ที่ไม่คุยแล้วรักก็มี แต่น้อย ดังนั้นพยายามอย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองเยอะเอาความเป็นจริงก่อนว่าเขาแค่ไม่คุยกับเรานั่นแหละ มันจะรักหรือไม่รักช่างหัวมัน เอาแค่ว่าถ้าเขาไม่คุยคือเราควรจะไปหาอย่างอื่นทำได้แล้วนะ ถามเราเราอยากได้ตังค์ไหมเอ้าเราก็ชอบเงินนะ ถึงแม้เราก็จะมีของเราอยู่แล้ว แต่ห้าบาทสิบบาทเราก็ชอบ อืม แต่ถ้าชอบแล้วมันต้องมานั่งฟังอะไรที่แบบเฮ้ยมันจบไปชาติหนึ่งแล้วนะคุณ คุณยังขุดมาทำไมมันก็ไม่โอปะเพราะสุดท้ายแล้วมันจะเป็น toxic กับเรา และมันก็จะเปลืองตังค์คุณด้วยเพราะฉะนั้นนะคะ ปล่อยวางนะ จากหน้าไพ่ มันไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ยคุณขา ดวงมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ที่มันไม่ดีคือจิตของคุณไม่ยอมปล่อยวางเท่านั้นแหละ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไหนๆก็ถึงนี้ละ The Lovers มามันก็คือไพ่เนื้อคู่ ถ้าคุณเป็นประเภทที่ยึดติดกับเรื่องเนื้อคู่นะคะ อุ้ยคนนี้เป็นเนื้อคู่ฉัน เป็นอดีตชาติเราเคยไปทำให้เขาเจ็บปวดมา คุณขา คุณไปเอาการันตีจากไหน มันมีใบเอกสารทางราชการแปะประทับบอกคุณจริงจังไหมว่าเออคุณสมพงษ์นะคะเกิดเมื่อวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นเนื้อคู่กับคุณสุมาลี ที่เกิดก่อนคุณสมพงษ์ประมาณสิบแปดปีเขาไม่ได้ระบุไว้ใช่ไหมดังนั้นถ้ามันไม่ได้มีการระบุเลยแล้วคุณแค่ฝัน หรือคุณไปดูอะไรมาก็ตามที่พระพูดสาธุอย่าบาปเพราะพระที่ชอบอวดอุตริก็มีเยอะมากค่ะค่ะนะคะพูดผิดที่ไม่ได้ทำตัวให้น่าเคารพก็มีเยอะมาก แล้วก็มีพระนะที่เป็นญาติเราบวชมาเป็นเจ้าอาวาสแล้ววงเล็บวัด วัดที่เป็นประจำอยู่อ่ะก็เป็นเงินของครอบครัวซื้อเอง ที่ดินทุกอย่างเลย เราก็ยังไม่เคยเห็นท่านไปดูดวงหรือไปทักใครนะว่าอุ๊ยไม่เชิญเพื่อนเข้ามาได้ละมีเพื่อนมาเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะแล้วก็เห็นเป็นพระธรรมดาทั่วไปคือปกติพระเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เราก็ไม่ได้ไปก้าวร่วงพระสงฆ์นะคะแต่ว่าก็มีนะพระสงฆ์ที่ทักมาหาเราเรื่อยๆว่าโยมเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจไหมโยมเชื่อเรื่องเนื้อคู่ไหมอาตมาจะบอกว่าอาตมาฝันเห็นว่าโยมกับอาตมาน่ะเป็นคู่กัน มีมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเชื่ออะไรเยอะค่ะเชื่อในความเป็นจริงอยู่อย่างหนึ่งว่าคุณพิสูจน์ไม่ได้ แล้วก็ปล่อยวางซะ เตือนไว้ก่อนนะถ้ามีพระสงฆ์มาดูคลิปแล้วส่งข้อความมา เราจะแจ้งไปที่สำนักพุทธเราจะไปแจ้งแพรรี่ เพราะเราไม่ชอบมันไม่โอเคมากๆเลยนะคะคุณเป็นพระคุณจะมายึดติดบ้าบออะไรกับเรื่องเนื้อคู่พระคือผู้ที่ละแล้วซึ่งทางโลกคุณยังมาดูดวง คุณยังส่งข้อความมาจีบสาวอยู่เลยมันไม่ใช่เรื่องปกติ นะขนาดคนปกติทั่วไปเป็นพระเอกเป็นดารามาจีบฉันยังไม่เอาเลยอันนี้พูดเรื่องจริงเพราะฉันไม่ได้อยากมีแฟนไม่ได้หมายความว่าเขาดีไม่ดีแต่คุณเป็นพระแล้วคนไม่ได้อยากมีแฟนอยู่แล้วคุณคิดว่าฉันอยากจะคุยกับคุณไหมดังนั้นถ้ามันอยู่ตรงนี้นะคะที่เรากล่าวถึงบุคคลในกลุ่มนี้หรือกลุ่มแม่ป้าที่ชอบไป อ่ามโนเอาเองว่าน้องที่เพิ่งเกิดจากท้องแม่เข้ามาไม่กี่ปีอะ เป็นผัวในอดีตชาติคุณป้าต้องเลิกคิดแบบนี้ด้วยค่ะสงสารเด็ก เด็กบางคนอายุสิบสอง สิบสามอยู่เลยตัวเองแก่ง่อมแล้วมาดูดวงว่าอยากได้น้องเขาเป็นผัวบางคนก็อยากได้น้องเขาเป็นเมีย คุณมันไม่ใช่จริงๆนะเพราะฉะนั้นไพ่ในวันนี้มันเฉพาะกลุ่มจริงๆเลย อ่ะแล้วส่วนแรกเลยคือมันเป็นได้หลากหลายแต่ส่วนที่ถัดมาเนี่ยเฉพาะกลุ่มจริงๆเขาบอกถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนั่นคือคุณกำลังตัดโอกาสที่ดีที่คุณจะมีในอนาคต นะคะจำไว้นะว่ามันไม่ได้มีเอกสารรับรองว่าใครเป็นคู่เรา ดวงก็ส่วนหนึ่งแต่คุณจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันแม่น คุณไม่ต้องมาให้เครดิตเราหรอกว่าอุ้ยดูแม่นค่ะเขาเป็นคู่ผัวตัวเมียอดีตชาติเราไม่ได้ต้องการได้ยินคำนี้เราต้องการได้ยินอะไรก็ตามแต่ที่ มันเป็นเหตุและผลอยู่จริงๆมันจะได้ทำให้คุณมีความสุข อย่างที่เราเคยพูดอยู่เสมอบางคนเจ็ดสิบกว่าแล้วลั่นวาจาชาตินี้จะไม่มีผัวเพราะจะรอคนคนนี้ไอ้ที่ไม่มีน่ะมันไม่ได้ว่ารอเขาหรอกมันไม่มีใครเอาเพราะอะไร mindset พินาศ คิดดูแค่ mindset เรื่องความรักพินาศขนาดนี้เราเรื่องอื่นจะพินาศขนาดไหนคะคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนประเภทนี้นะ ไม่ต้องพิมพ์ประจานตัวเอง เก็บไว้เงียบๆแล้วก็ไปแก้ตัว มันจะได้มีใครสักคนที่ดีๆเข้ามาเพื่อคุณสักคนนึง แล้วก่อนที่จะรอคนดีๆเข้ามาน่ะ ไปทำตัวเองให้น่ารักด้วย ต่อให้เทวดาเข้ามาในชีวิตแต่ทำตัวเฮงซวยมากเขาก็ไม่เอา เนาะ อืม <laughs> โอ้เหนื่อย มาชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะคะ ไม่เคยบังคับเนาะ เพราะเราขี้เกียจมานั่งปั้นหน้า หาทุ่งลาเวนเดอร์ให้คุณวิ่ง โอ้ยนะคะ ความรักดีมากเลยเขาเป็นคู่ดีแต่ชาติเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ใช้ภาษาเหมือนเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้วนะพูดกันน่ะ สวัสดีค่ะท่านหญิงอะไรอย่างเงี้ย ภาษาแบบนั้นเราใช้ไม่เป็นคุณ ถ้าคุณอยากได้ยินอะไรสวยๆ ไปฟังละครวิทยุเนาะมันจะมีเยอะเลย ใน YouTube ก็มีนะที่เขามาทำกันเราเห็นอยู่นะคะ ลองดูนะคะ อืม ถ้ามาดูช่องนี้ค่ะ ทุกอย่างต้องเป็นความจริง ต่อให้มันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับใครๆ แต่ความจริงที่เราพูดถึงคือ มันมี faction มันมีเหตุและผลก็คือทุกอย่างต้อง base บน logical นะคะ นะจ๊ะ เออ มา <laughs> อย่างที่บอกไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ไม่ได้บังคับ เปลือง เปลืองเขาเรียกว่าอะไรอะเปลืองเน็ต เปลืองอินเทอร์เน็ตบ้านคุณนะคะ สงสารเนาะ อ่ะ นี่เขาบอกให้เอา <laughs> คนที่อ่านภาษาอังกฤษออก จะแฮ่ขึ้นมาเลย เพราะมันคือเนื้อเรื่องที่เราพูดไปทั้งหมด คุณเลิกผิดบาปในใจนะคะ ประเด็นเลยก็คือจากหน้าไพ่ คุณรู้สึกผิดกับตัวเองนั่นแหละ คุณไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่น่ารักกับตัวเองแล้วคุณไม่ยอมรับมัน แล้วคุณก็สร้างเรื่องต่างๆขึ้นมาเพื่อว่า อุ๊ย คนนั้นเขาเป็นอดีตชาติของเรา ซึ่งจริงๆ คุณแค่ทำตัวไม่น่ารักก็เลยไม่มีใครเอา อันนี้เราแค่พูดรวมๆนะจ๊ะ ย้ำอยู่เสมอไม่ตรงปล่อยผ่านไป แต่ถ้าตรงก็อยู่เงียบๆ อย่าประจานตัวเอง นะ อ้าว ต่อ เบอร์รวมกันได้เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นอยู่บนโลก สามดี นะลูก อย่าหลุดเข้าไปอยู่ในโลก ห้าดี เพราะมันไม่มีใบการันตีจริงๆ ไม่เหมือนไปฉีดโควิดนะ เขาเขียนใบให้เลยว่าอ่ะนะเข็มแรกเข็มสองเข็มสามฉีดแล้ว อันนี้มันไม่เหมือนกันนะลูกนะ แก่แค่ไหนก็ขออนุญาตเรียกลูกแล้วกันนะคะ เพราะดูเหมือนแบบอ่อนต่ออ่อนต่อโลกมาก naive มากเลย ไม่ใช่ innocent แล้วนะ innocent ก็คือแบบใสๆ แต่ naive นี่คือใสถึงขั้นโง่ อันนี้ไม่ได้ด่าคนดูนะคะ เราพูดถึงพลังงานนะจ๊ะ อ่าต่อมานะคะ หัดยืนหยัดเพื่อตัวเอง อย่าไปอยู่บนโลกของความไม่เป็นจริงมากนัก อืม เนาะทำให้ได้นะคะ สิบหกบวกกันได้เท่ากับเจ็ด ก็คือเลขของ spiritual เดี๋ยวนะ spiritual นั่นแหละ เอาตัวเองออกมา บางทีมันมากไป แล้วเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบคือ completion ก็คือปล่อยให้มันผ่านไปจบไปบ้างนะคะ อ่า แล้วก็พยายามมองเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณรู้ไหมเอ่ย คนที่เขาหมกมุ่นกับของพวกนี้ ส่วนใหญ่คือคนที่ไม่รู้จักคุณค่าในตัวเองทั้งนั้นเลยเท่าที่เราเห็น รู้ไหม คนที่ไม่รู้จักคุณค่าในตัวเองเป็นคนประเภทยังไง เราจะบอก มีอะไรเสริมเรื่องเรื่องความรักได้บ้างคะ มีอะไรที่ทำให้ความรักดีได้บ้างคะ มีอะไรที่ทำให้ผัวรักผัวหลงได้บ้างคะ มี ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปพึ่งสายมงสายมูหรอกสายมึงอะไปแก้ไขสันดานเดี๋ยวก็หาย อืม เนาะ โอเค รักกันก็อยู่ รัก รักกันก็อยู่ต่อนะคะ ก็กดติดตามไป ถ้าไม่รักก็ไปเลย ไม่ได้ว่าอะไร เพราะอย่างที่มาดูกันช่องนี้ทำช่องมาเกือบสามปีแล้ว เกือบสามปีนะ บางคนบังคับให้เราพูดว่าเราทำมาสามปี สามปี สี่ปีแล้ว มันจะมาบังคับได้ไงอะอย่ามารู้ดีกว่าคนทำช่อง มันมีรายละเอียดอยู่ใน YouTube แต่ว่าลงคลิปแรกวันไหน มันยังไม่ถึงสามปีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นะ รักกันก็อยู่ต่อ ไม่รักกันก็ไป เท่านั้นแหละ เนาะ โอเค เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมดสามแบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ หกสิบสามใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ